นี่คือไม้โตเร็วที่มีเนื้อไม้สวยมาก ราคาแพงด้วย นั่นคือต้นยมหอมค่ะ ต้นยมหอมนะคะ เป็นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่งเช่นกันนะคะ ที่มีลำต้นตรงเปลาสูง แล้วก็สำหรับขิมถือว่าโตเร็วนะคะ เพราะว่าประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มพร้อมใช้งานเนื้อไม้แล้วนะคะ แล้วก็มีสีไม้ที่สวยมากๆ กลิ่นหอมมากด้วย แปรรูปทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ได้ ต้นยมหอมนะคะ สามารถปลูก กลาง สวนปาล์มแบบนี้ก็ได้ หรือว่าในสวนยางก็ได้ ปลูกแซมปลูกผสม ดีมากๆเลยค่ะ ต้นยมหอมเนี่ยจะชอบสภาพอากาศ ที่แบบค่อนข้างมีฝนตกหน่อย หรือว่า ดินที่ชุ่มน้ำหน่อยนะคะ ก็ต้นยมหอมจะโตดีมากๆค่ะ ต้นที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ คือต้นยมหอมนะคะ แล้วก็ดูเหมือนต้นจะยังเล็กใช่ไหม แต่ว่าขิมเอามาปลูกตั้งแต่ต้นเท่านี้ เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้คือผ่านไปแค่ เดือนสองเดือนเอง ผ่านไปแค่เดือนสองเดือนเองคือค่อนข้างโตไวเลยค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่คู่กันก็คือยมหิน ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่ายมหินยมหอม นะคะ คือไม้ดีทั้งคู่ แต่ว่ายมหินจะโตช้ากว่ายมหอม ฉะนั้นก็เลยชอบยมหอมกว่านิดหน่อยเพราะว่าโตเร็วกว่า แล้วก็ โตดีทั้งคู่ค่ะ ก็ควรปลูกผสมผสานหลากหลายชนิดไปนะคะ ไหนใครรู้จักต้นยมหอมบ้าง มาคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์การปลูกต้นยมหอมได้ค่ะ